กูกำลังจะกิน
อิหยังสู สูนินทาหยัง หือ
สบายดีพี่น้อง
หือ
นินทา
ว่าไปละบ่าว
โอ้ย
อ้าว ญาติ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวเปียกกับบมีตอน
จะสิตีกัน
สบายพี่
มิตรน้ำ
ตีกัน
น้อง
อืม
ก็จะกินตอนแห้งหลาย
อืม ญาติกัน
แม่
บ่อิ่ม
บ่อิ่ม
อืม
หมูยอ
แล้วว่าจะมีบ่หมูยอใ
อืม
มันบ่มี
ห้มันแหน่ไปคอน่ะ
อืม
หมูยอเฮ้ยอีหนาวเลือดน้ำน้ำ
อืม
เอ๊ะ
จมๆนะ
จะไม่ขึ้นดัง
ไผจอดรถหยังอะน่ะ
แล้วบ่าว
หือ
อันสนัดเป็นอันเป็นปรุงนั่นแซ่บกว่าหมู่
อืม
แบบบ่มีรสชาติเลยแบบรสชาติเสียเลยของ
โอ้ย
ซอส
มีแต่
เราบ่าว
อืม
พริกก็ใส่
สมอย่างเดียว
อืม
มักนาวก็ใส่น้ำส้มสายชูก็ใส่
อืม อืม
แต่มันแสบลงจากเจ้า
อืม
หน้าของเพิ่นแดงองตรงไปซีมเบิ่งซื่อๆอยู่
แล้วเพิ่นก็ว่าอั่นคนเฮ็ดน่ะเฮ็ดบ่แซ่บเพิ่นว่า
หน้าอีนาดบางแรงอีหลี
ฮะ
หึ
เบิ่งในกล้องหน้ามึงบางแรงขนาด
หนานี่
หน้าไผ
อืม
มันเสียเซลล์แล้วนะมอนัดนะ ไม่
ใส่อันเดียวกันกับมือมือ
เฮ้ยเสียเซลล์ตั้งแต่ข้าวได้มาแล้วคือนะ
เบาๆ เบา ๆ
ใส่ใส่ค่อยๆเนาะ
อืม
แบบว่าหาท่าท่าน้อยๆนะเฮ้ยท่าน้อยๆ
เฮาก็ค่อยๆแล้วสิสิยาใส่จักอาทิตย์เลยเดี๋ยวจะมาใส่เท่านึง
แต่แต่ว่าใส่เวลานานน่ะ
จนหนวดขึ้นนะพี่น้อง
หนามันบ้างยังกระสอบเกลือหนาเองได้บ้างอยู่
อืม
ก็น่า
ธรรมดา
นะ
คือหน้าหนาคืออีซะนีนั่น
หนาหนานี่นะ
เออ
ถึงขั้นกับด้าน
<laughs>
ทน
อันนี้นาบางอันนั้นน่ะนาบาน
อืม <laughs>
บ้าน
อยู่ครบหนาเลย
อืม
บ้านนี้ยังงามได้อันนี้หนาด้านหนาทนหนาหนา
อืม อืม
เขาด่าเจ้า
อันนี้
<laughs> มึงรู้อยู่
โอ้ อย่าเขา
มาจะกินอิ่มแล้วก็บริสุทธิ์แหละน้ำไว้ก่อนนะ
แถมเนาะ พี่น้อง
ยังอีกอะไรชื่ออีกอะไรหนา
หือ
บ่แม่นบ่แม่นว่าน้าบ่เฒ่าบ่ว่าพี่น้องน้าบ่เฒ่าเนาะแถมหูหนาตาโปเนาะ
อืม อ้าว อืม
ขอกินแล้วแล้วก็
สวย
อืม
ด่าอืม
เบิ่งหน้าก่อน
<laughs>
ข้ากินอยู่ตอนนี้เดี๋ยวอยากกินกัน
เอาน้ำมากินก่อนเด้อ
สายแดกมีแหอยู่
นั่นเจ้า ตักน้ำมาให้มันกินแฮะ
หว่านปลาขึ้นมาย่างสู
หมูยอเฮ้ยทั้งหมูยอก็ได้
บ่มีขยะจะเอาไปถิ่มนะเด้อ
เอาให้ตากมาให้กินแน่ ลุย จะลุยเองไหมจะ
นั่น
มันบ่พังเนาะ
กินน้ำ
หูหนวกเนาะอีอันเนาะ
หว่านลงบาทหนึ่งนี่นะขึ้นมาย่างปลานี่
อ่านตักแต่เดียวพอ
ไปแปรงฟันมาเด้อเดี๋ยวกินกับปลาเค็มเป็นน้ำอยู่ที่นี่
ไปสูไปเอา ตัวเธออิ่มไหมอ่ะ
ปลูกป้าเนี่ยจะมาถาม
พวก
ถามมึงเขาแน่
พวกกินแล้วบ่ถามเนาะเห็ดอันสี่เรื่องเฮือนอือซื้อซื้อตีก็ได้ซื้อว่าคนสวดจานจูนผูน
อืม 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 โอ๊ย
บ่ทั้งหมู่ได้แต่น้ำ
จักสวดจานในไสนี่ เต็มอันโฟมนี่
แล้วบ่าว
บ่
บ่
แล้วบ่าวแล้วมานั่งคนเดียว
ถามไปพูนาเรือกิน
อืม
จนห่อ
อืม
หมอบักใหญ่ตอนพอมากลับมาเรือตอนน้ำตอนจะขายไปใส่เบิด
อืม เขาตามแต่ตอนติ
มันเห็นแล้วบ้านแล้วเรามานั่งผู้เดียวเรา
อืม
อืม
เราก็เลยเอิ้นสุภามามาพี่เราอะ
อืม
อืม
พวกได้แต่น้ำนะว่าพี่
แล้วมานั่งเป็นหมู่เรา
อ้าวแล้วกูนั่งอยู่ไสซะ
เราอะ เว้ยนั่งหุ่นอยู่เทิงหุ่นเซอ
เจ้าก็นั่งอยู่แล้วเทิง
อืม
สดใสสดใสแล้วบอกจะสวดจานเนาะ
ได้ยินแต่เสียงเว้าอันอยู่เป็ดเป็ดอยู่เทิงมาแล้ว
นั่งกับผู้ชายพู้
อืม
กับผู้ชายวัยรุ่นเด็กน้อยพอแล
อืม
แต่ทามีเรา
อื
้ว
อะโอ้มันกินอิ่มไปแล้วเราอะมันจากสิคือเห็นเราอะ
ม อ
อืมแม่นเนาะ
ก็แบบอะไร
ืม
ตากะบะเจ้าเนาะละบ่าว
เนาะ
อืม
นางว่าหมอยๆน้ำลูกน้ำลาน
อืม น่าสงสารมันเนาะสู
กินอิ่มเลย กินอิ่มแล้วก็มาลีน่ะนะ
อืมเห็นบ่เห็นบ่ละบ่าวกินอิ่มแล้วก็มาถามข่าว
อืม
อืม
ถามข่าวเจ้า
อืม
อืม
หาเว้าแล้วบ่มีพิษ
มันไม่เคยพูด พวกมึงน่ะ <laughs>
ฮอดบ่อิ่ม
อ้าว
บ่อิ่มบ่ละบ่าว
โอ้
อืมบ่อิ่มใช่ไหมอ่ะ
หาหามันเอาหนึ่งมาให้กินได้มาไปเสือกเอาหน้ามันได้
ไผบักหลีกสิไปเอาแหบ่
ไปกินเองนะเฮ้ย คิดว่าที่มาแบบเข้มๆลงเตะ
จักสิพาผู้ชายไปเข้าดอนได้บัดนี้ อื้อ
ภาษาเลย
ที่นี่มาก็ได้
นี่ดอนนี่
ไปสูไปรุมโทรมกูซะให้มันแล้วบ่ <laughs>
ดอนได้กับบ่ดอนดอนภาษามันก็อยากส้มแล้วเนาะ
โอ้ยบ่ไปแล้ว
กำลังมีอารมณ์พะแนมเห็นหัวผีเด้อซุยเฮ็ดแนวใด <laughs>
เจ้ากินยาแล้วบ่น้ำนี่เจ้าอิ่มแล้วเอามาให้เจ้าได้
อ้าว มันคือได้น้ำเย็น
เอออิ่มแล้วแล้วฉันเอาพระจะเอาก็เอาป่ะ
สนี่เฮ้ยมึงมึงหายหรือว่าน้ำสดๆเลย
ไผอันนั้นน่ะ
น้ำไม่ต้อง
หือ
หึ
อ้าว
บ่อันเพื่อเรา
สูซุย
หรือว่า
อยู่นั่นนี่
หรือว่าจะเป็นอีนาค
อืม
นางเมฆขนม
เดี๋ยวเราออกมาแต่เฮือนแล้วเนี่ย
ไอ้อย่างหลับไปหน้าเรา
สิย่างไปไสน่ะ อ้าว มันมีทางเข้าบ่หั้นน่ะ
นี่
ฮะ
นี่
ตลอดหัว
เขาหลอดหัวความ
อืม
อืม
เป็นแนวใด
แซ่บ
หลานแสหลานสาวก็บ่ได้ค่อยเห็นหน้ากันเนาะสูเนาะ
แซ่บ แม่น
คาเวียกคางานพู้นแหละ แล้วข้าวพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้การพ้นห้ามเบิดทงอีเลย คือเก่า
จะได้ตากข่าวคือเก่า
ห้ามเบิดแหลงเบิดพล
สูเกี่ยว
อย่าว่าไหนดิ
เกี่ยว
สร้างซุแหล้ว สูมีตาแต่สูบ่เบิ่งข่าว
ฉันนี่บอกว่าวันนี้ไม่มีผลบอกไม่ยายจืดไม่ยายจืดอ่ะ
มึงไปเชื่อมัน
แล้วไม่ยายจืดอ่ะฝนตกฝนตกแล้วไม่ยายจืดอ่ะฉันนี่บอกว่าวันนี้ไม่มีผลว่าสัน
อืม
ฝนตกตั้งแต่เที่ยงคืนหน้าหน้าที่มีกกตาลน่ะแม่นเบิดยังบ่ได้ฮือพออันพร
อื
เดี๋ยวนี้นะแล้วเบิดหางแม่นเบิดมันเปียกเบิดเดี๋ยวน่ะกองอยู่ในหน้าตัวนั้นกะ
ม
<coughs> กองบักใหญ่ๆนี่ก็เปียกเบิดเมื่อคืน
หนุ่มๆมาพี่ดู
อยากสิว่าสิว่า
มาพี่มาพี่
มาหาเอื้อยพี่เลย
มาหาเอื้อยพี่ลูก
มาหาเอื้อย
จัดไป
เอื้อยว่า
พี่
เออ
ในในในใจอยากได้ซองในสมองอยากได้เบิร์ดเอื้อยว่ะ
จัดไป
มาหาเอื้อยพี่
สนี
มีเงินใช้อยู่บ่ร้อย
มานั่งพี่
มาหลอกน้ำเอื้อย
เอื้อยเออ
เอื้อยกับบ่มีคือกัน
เอื้อยบ่งามแต่เอื้อยโง่ว่าซั่น
อืมมาหลอกเอาน้ำเอื้อยแน่
โอ้ย คือหนังสูงใช่ปะครับ
นั่นก็ไปนั่งเฮียงเอื้อยนะสู้
แต่ว่าเอื้อยมีเงินมาหลอกใส่เงินน้ำเอื้อยแน
เอามานั่งน้ำกันนี่สู
่
เออไปนั่งเฮียงเอื้อย
โอ้ยเจ๊นี่เนาะบ่มีโต๊ะตั้งเจ๊นี่
<coughs>
พี่ไม่สวยแต่พี่โง่
มีเงิน มีเงินมีคำอยู่บ่ครับ
อืมเออถามไปเลย
เอื้อยกับบ่มีคือกัน
อืม
เอ้ยกับบ่มีคือการแบ่งกันใส่
โอ้ยหนาวมึงกูก็ได้ว่าสิเปย์เขาก็ได้ว่าสิอีเฒ่าสิเปย์เด็กน้อย
อย่าอีขาวคอน้ำเด็กหน่อยที่ลายกลัว
หยอดหยอดเด็กน้อยไปเรื่อยๆแม่
มีเงินอยู่บ่ลูกบ่ มาหลอกเอาน้ำเอื้อย
เอ้าคือไปนั่งทางหลังพี่มานั่งทางหน้าพี่
เอื้อยโง่ เอื้อยรวยเอื้อยก็โง่พร้อมอืม
นี่นั่ง แม่น
มาหลอกเอื้อยแน่
มาหลอกใส่เงินน้ำไงแน่วะ
อืม
แล้วไป
มื้อแลงว่างอยู่บ่
เออคือบ่เห็นหมอหมู่บ่
เน่เน่
คือบ่เห็นหมอแมน
อาเจ้าก็
เอา
เอาแม่แม่นแล้ววันนี้เนาะ
ถามเราแน่
อืม
เอ้ยบ่อยากเข้าในเมืองว่าอยู่ขับรถ
หมู่นั่น
โม
มา
อืม
เจ้าก็ถามเขาแน่
ป้า
ว่า
มื้อแลงว่างอยู่บ่
ฝนใหม่
แมลงว่างอยู่บ่
ว่า
ฝนลงอีกแล้วพี่น้อง
ว่างแล้วไปมัดเข่าซอย
ขอโทษเด้อ
ว่างบ่ผู้คนเนี่ยบ่
ขอโทษเด้อข่อยบ่ว่างนะ
เอาบ่ว่าง
ขอโทษกันนะ
มันบอกว่า
แมลงแมลงว่างบ
ว่าว่าเรื่องมัดขาวหรือไม่ใช่ว่าแล้วก็
่ ฝนได้ตกอีกแหละ
เอาฝนลงมาอีกแล้ว
เออเฮาว่าสิแดด
บ่แม่นเอิ้นไปแล้วฝน
แล้วว่ามันตกมามื้อใดนี่
วันที่สามสิบ
มื้อนี้ที่เท่าไหร่นี่
ถ้า
สแปด
ชัดเจน
สแปด
สแปด
ฟ้าวสามสิบผู้ยังอีกตั้ง
สแปน
โอ้ยอยู่ป่าอยู่ดงอะไรบ่
สองมื้อ
ปา
จักสามสิบ
ดโตเขาเฮาสิบ่ออกงอกไปบ่
อ้าวมึงเป็นกรมอุตุบ่แม่นติ
ซื่อๆเด้อ
อืม
โอ้ประตูบอกบอกบอกอยู่เพื่อนว่าเกี่ยวโลดมันกับฝนไม่ตก
อืม อืม
ตอนเย็นกับฝนไม่ตกตอนเย็นเที่ยงคืนมันตกอีบอกปุ๊กว่าอันเอาไปเอาไปปกข่าวบ่บ่
อืม อืม
แล้วอะไรจากห้าไอ้ติของหยวเราอันเกี่ยวเขาบ่ได้เพราะว่าบ่บ่เพราะว่าบ่เอาเลยอืม
บ่เป็นหยังซุ่มซื่นดิ
ชื่นก็โอ้ยมันแห้งเนาะมันแห้งมันมาเปียก
อืม
มีแต่มันจะออกงอกหาแล้ว
อืม
พอดีเลยขาเกี่ยว
ตอนแรกว่าสิเกี่ยวข้าวมื้ออื่นนะนี่บ่ได้เกี่ยวดอก
โอ้ยบ่ต้องเกี่ยวแล้วบ่าว
สิ้นเดือนครับ
แม่นให้มันเศร้าก่อนจะจะเกี่ยว
ช่วงนี้ช่วงแรก
อืม ให้มันเบิดฝนซุมนี้มันก็เบิดแล้วเนาะ
โอ้ยซุมนี่มันก็เบิดสุดท้าย
ทีมงานหนุ่มเฮาจวด
เฮาแล้วสิแล้วน้ำลังหมู่เนาะเพราะว่าเขาหากะซี่เขาเจ้า
หึ
เขาเจ้า
อันนี้สิ
จ้า
หากะซี่
หาให้หนึ่งนะ
มันหากันยังกันนะ
หากะซี่ขึ้นหากะ
เฮ้ย
เออ
หาก็ออก
หากะออก
แล้วก็ออก
หากะซี้กะซี้กูหลุดคิดไปฮอดไสละซี้หยังวะ <laughs> อืม
เว้ยก็จะได้เห็นหัวอ้อมแล้วของตัวมันนะ
แม่น มันมีหัวออกอยู่นะเฮ้ย
เราสิปล่อยงัว
เขาเจ้าพากันเจ้างานเนาะ
เจ้างานแม่ แน่เอามาใส่บ่จักดอก
ป๊าดโถพี่น้อง มาบ ๆ อยู่ หูน้องนาดพี่น้อง ซูมก่อน อะไรน่ะ หือ
โอ้นี่หาของขวัญตัวเอง
อืม
บ่แพงดอกพี่น้อง
ให้ของขวัญตัวเอง
ห้ากะลัด
ป่ะสู กูสิพาสูไปให้ของขวัญอีก
ไปไปทางไหน
<laughs> ร้านใด
ขนาดของขนาดของควรนี่อยากไปนำเหมือนได้ของควรนี่เนาะ
อืม
แม่นซุมนี้ก็ไปนำคือกันเนี่ยบ่ยากส่วนนี่นะคันของขวัญน่ะ
ไป จวดอย่างเดียว
อ้าว
อ่า
จำเมื่อนั้นจะไปป่นห่านทองอยู่มาแน่ป้าว่าได้ว่าสลบศพหลบลำลัง
วัยรุ่นดูไบเนี่ยเห็นอยู่
ผู้ผู้ขายเขาก็ย้านอยู่เลยเนาะ
ว้าย
เขาก็ย้านอยู่เลยเนาะเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่เลยขายดีบ่ก็ขายดี
ย่า
อืม
ว่า
บริการส่วนตัว
โอ้
เอาตัวนะ
โอ้ยฝน
เอา
ตก
พอเบิดมือแท้เหินมาบัดนี้
มาสาดกันบ่
สัมที่พิษของเจ้ามือ
คนคนลงไง
อืม
ว่าผู้อื่นก็จะว่าโตอีกบ่ได้
ยาแห้งอะเขาจะเอาร้อยแต่แปดสิบ
แปดสิบมันคือว่าแห้งแล้ว
ซื้อ
ว่าเป็นร้อยแปดสิบอะบ่วันเขา
ไปมันก็ค่อยๆ
ฝนตกพี่น้องฝนตก
กู้อันนี้
รับที่กับค่อยๆนะ
ครับที่เรียก
จากลากันเพียงส่ำนี้ก่อน
อย่ามา
ไว้พ้อกันใหม่
เอาเลยไปอยู่ข้างล่างประเด็น
ถัดไป
สบายดีพี่
ว่ากู
สบายดีพี่
น้อง
หลบฝนเนาะ
น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อืม อันนั้นก็ไปนั่งลี้อยู่ผู้เดียว
อยากอายเฮ้ย
อืม
เบิ่งให้แวนในหนึ่งสี่กันหน่อย หนู นัด
แฟนธรรมดานะ
โอ้เดียวร้อนมือขาด ร้อนมือขาด
กี่กะรัตคะ
เท่เลย รู้สึกว่าแวนทำปูมาค่ะ